สำนักหอสมุดวิทยาลัยเซาธ์อีสท์บางกอก เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ทันสมัย เพื่อสนับสนุนการเรียนการสอน การวิจัย และส่งเสริมความรู้สู่ชุมชน เพื่อเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ตลอดชีวิต สำนักหอสมุดวิทยาลัยเซาธ์อีสท์บางกอก เปิดดำเนินการพร้อมกับวิทยาลัยเซาธ์อีสท์บางกอกในวันที่ 29 มีนาคม 2542 โดยใช้พื้นที่ส่วนหนึ่งของอาคารเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษา บริเวณชั้น 3 เป็นที่ทำการใช้ชื่อว่า ศูนย์วิทยบริการ และสำนักวิทยบริการ ตามลำดับ กระทั่งปี 2554 ได้ขยายพื้นที่การให้บริการมายังอาคารเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษา บริเวณชั้น 3 และได้เปลี่ยนชื่อเป็นสำนักหอสมุดมาจนถึงปัจจุบัน ในปี 2558 สำนักหอสมุดได้ทำการขยายพื้นที่การให้บริการเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งแห่ง คือ สำนักหอสมุดวิทยาเขตบางพลี ทำให้มีพื้นที่การให้บริการเพียงพอกับจำนวนนักศึกษาและผู้มาใช้บริการ สำนักหอสมุดวิทยาลัยเซาธ์อีสท์บางกอก เป็นศูนย์รวมทรัพยากรสารสนเทศและให้บริการทางวิชาการแก่ผู้บริหาร อาจารย์ นักศึกษา และบุคลากรของวิทยาลัย สำนักหอสมุดได้จัดหาและพัฒนาทรัพยากรสารสนเทศที่มีความสอดคล้องกับหลักสูตรการเรียนการสอน ทั้งระดับปริญญาตรีและระดับปริญญาโท ไว้ให้บริการอย่างครบถ้วน เพื่อให้บรรลุตามภารกิจหลักของวิทยาลัย ทั้งการพัฒนาการเรียน การสอน การวิจัย การบริการทางวิชาการ และการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม รวมทั้งให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาการศึกษาแห่งชาติ สำนักหอสมุดจึงต้องทำหน้าที่บริการวิชาการ เป็นแหล่งศึกษาค้นคว้า เป็นแหล่งอ้างอิงทางวิชาการ รวมทั้งสนับสนุนให้ทุกกลุ่มบุคลากร ไม่ว่าจะเป็น อาจารย์ นักศึกษา และเจ้าหน้าที่ ได้เพิ่มพูนความรู้ พัฒนาคุณภาพการสอน ได้ศึกษาค้นคว้าวิจัย และทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ตามนโยบายและภารกิจหลักของวิทยาลัยอีกด้วย สำนักหอสมุดจัดพื้นที่ให้บริการแยกเป็นสัดส่วนดังนี้ พื้นที่บริการสำหรับการอ่าน พื้นที่สำหรับบริการยืมคืนสิ่งพิมพ์และโสตทัศนวัสดุ พื้นที่สำหรับบริการตอบคำถามช่วยการค้นคว้าข้อมูล เอกสาร วารสาร หนังสือพิมพ์ และพื้นที่บริการสืบค้นสารสนเทศจากฐานข้อมูลออนไลน์ ปัจจุบันสำนักหอสมุดได้นำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยพัฒนางานในหลายด้านหลายมิติ เช่น ระบบห้องสมุดอัตโนมัติ ได้แก่ การลงทะเบียนทรัพยากรสารสนเทศ การจัดระบบหมวดหมู่ทรัพยากรสารสนเทศ งานวารสารและสิ่งพิมพ์ต่อเนื่อง งานให้บริการผู้ใช้ บริการยืมคืนทรัพยากรสารสนเทศ และงานสืบค้นทรัพยากรสารสนเทศหรือระบบเว็บโอแพค ซึ่งเป็นการให้บริการสืบค้นข้อมูลสารสนเทศบนระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต การพัฒนาทรัพยากรสารสนเทศในการให้บริการ สำนักหอสมุดได้ให้ความสำคัญในสาขาวิชา หลักสูตร ด้วยการจัดหาทรัพยากรสารสนเทศที่เป็นไปตามมาตรฐานห้องสมุดสถาบันอุดมศึกษา ทั้งสารสนเทศที่เป็น หนังสือ วารสาร หนังสือพิมพ์ สื่อโสตทัศนวัสดุ ฐานข้อมูลออนไลน์ ฐานข้อมูลอีบุ๊ก อีเจอร์นัล อีเลิร์นนิงต่างๆ รวมถึงการพัฒนาระบบการให้บริการทางอิเล็กทรอนิกส์ เช่น เว็บไซต์ เฟซบุ๊ก และ LINE Official Account เพื่อให้เกิดความสะดวกและเกิดประสิทธิภาพสูงสุดสำหรับผู้รับบริการ พร้อมกันนี้ สำนักหอสมุดได้เพิ่มช่องทางการให้บริการให้เข้าถึงกลุ่มผู้ใช้มากขึ้น ช่วยให้ผู้รับบริการสามารถเข้าถึงทรัพยากรสารสนเทศอย่างรวดเร็วและครบถ้วนตามความต้องการ ขณะเดียวกัน เปิดโอกาสให้บุคคลภายนอกได้สมัครสมาชิกเพื่อเข้ารับบริการจากสำนักหอสมุด อันเป็นบริการวิชาการแก่สังคม บริการสัญญาณฟรีไวไฟ บริการฐานข้อมูลออนไลน์ บริการหนังสืออ้างอิงรายงานประจำปี บริการงานวิจัยด้านต่างๆ Independent Study Case Study บริการหอจดหมายเหตุ บริการห้องประชุม Self Study บริการมัลติมีเดียรูม บริการครีเอทีฟสเปซ บริการพิมพ์เอกสาร บริการมุมคุณธรรม Green Library Corner Chess Corner Board Game Comfort Food Zone บริการแนะนำหนังสือใหม่ ห้องสมุดสารานุกรมไทย การบริการทางวิชาการ สำนักหอสมุดวิทยาลัยเซาธ์อีสท์บางกอก จัดให้มีบริการทางวิชาการในหลากหลายรูปแบบ เพื่อสนับสนุนส่งเสริมการเรียนรู้ และสอดคล้องกับความต้องการของผู้ใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็น บริการยืมคืนหนังสือที่เป็นสิ่งพิมพ์ทั่วไป บริการหนังสืออิเล็กทรอนิกส์หรืออีบุ๊คส์ บริการวารสาร นิตยสารและหนังสือพิมพ์ บริการสื่อโสตทัศนวัสดุ บริการยืมระหว่างวิทยาเขต ทั้งวิทยาเขตบางนาและวิทยาเขตบางพลี บริการยืมระหว่างห้องสมุด บริการตอบคำถาม แนะนำการอ่านและช่วยการค้นคว้า บริการคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต ยิ่งไปกว่านั้น สำนักหอสมุดวิทยาลัยเซาธ์อีสท์บางกอก มุ่งมั่นที่จะพัฒนาระบบการบริหารจัดการ พัฒนาทรัพยากรสารสนเทศที่หลากหลายและทันสมัย ให้ตอบสนองต่อความต้องการของผู้รับบริการ ในลักษณะ e-library พัฒนาระบบห้องสมุดอัตโนมัติ ให้เหมาะสมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ เพื่อให้สอดคล้องกับอัตลักษณ์วิทยาลัยที่ว่า บัณฑิตนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านการจัดการและเทคโนโลยี บัณฑิตนักปฏิบัติมืออาชีพด้านการจัดการและเทคโนโลยี พัฒนาระบบเครือข่ายระหว่างห้องสมุดสถาบันอุดมศึกษาต่างๆ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการปฏิบัติงานระหว่างกัน เสริมการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น อันเป็นการใช้ทรัพยากรร่วมกันอย่างคุ้มค่า พร้อมกันนี้ สำนักหอสมุดยังได้พัฒนาการบริการสารสนเทศที่ได้มาตรฐานให้แก่ผู้ใช้บริการ ทั้งภายในและภายนอก ให้เป็นแหล่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับชุมชนอย่างครบวงจร ทั้งสะดวก รวดเร็ว และถูกต้อง ตอบสนองความต้องการ พร้อมจัดบรรยากาศให้ผ่อนคลาย สภาพแวดล้อมสดชื่น สวยงาม ก่อให้เกิดบรรยากาศการเรียนรู้อย่างมีความสุข สำนักหอสมุด วิทยาลัยเซาธ์อีสท์บางกอก เปิดทำการวันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสบดี ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา ถึง 17 นาฬิกา ช่องทางการติดต่อของสำนักหอสมุดมีดังนี้ สำนักหอสมุดยินดีให้บริการ